เออสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนการเขียนโปรแกรมทั้งหมด ห้า ข้อให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกของเราที่เราจะมาสอนกันในวันนี้ก็คือลำดับอนุกรม ต้องอธิบายก่อนว่าลำดับอนุกรมคืออะไร ลำดับอนุกรมเนี่ยก็จะเหมือนประมาณว่าเราเอาสูตรทางคณิตศาสตร์ แล้วก็เอามาประยุกต์กับการเขียนโปรแกรมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหนูได้ทำการเขียนโปรเขียนคำสั่งโปรแกรมมาหนึ่งอัน แล้วเราก็จะมาดูกันสิว่าผลที่ได้ออกมาเมื่อเรารันข้อมูลแล้วจะเป็นยังไง เราก็เขียนในอันแรกนะคะ เราก็เขียนว่า i ของเราเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็ใช้คำสั่ง while บอกว่า i เนี่ยมันเนี่ยน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับศูนย์ เราสั่ง print i มี s i ของเราบอกว่า i เนี่ยเท่ากับ i บวกสอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วคำสั่งของเราเนี่ยมันอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้มันบอกมาแล้วว่า i ของเรามันเท่ากับหนึ่ง เราก็ต้องเอามาดูในคำสั่งอันนี้ค่ะ แล้วก็แทนไปเลย แล้วก็แทนแล้วก็ดูไปทีละตัวนะคะ เราก็จะต้องดูเอาหนึ่งมาแทนในนี้ค่ะ อย่างแรกคือหนึ่งของเราก็เท่ากับหนึ่ง สามของเราพอเอามาแทน บวกกันก็จะได้สาม พอทีนี้พอเป็นสามมันน้อยกว่าสิบใช่ไหม ใช่ ก็เอาสามมาแทนในนี้อีก ก็ได้เป็นห้า แทนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อถึงตัวสุดท้ายที่เป็นเก้า แสดงว่า i ของเราตรงนี้ก็จะต้องเท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ อันนี้ยังได้อยู่ แต่ทีนี้พอเราเอาเก้ามาบวกกับสองจะได้สิบเอ็ด พอเรามาแทนในคำสั่งตรงนี้ปรากฏว่ามันมากกว่าสิบ ฉะนั้นการรันข้อมูลจะอยู่ที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็น array array คืออะไร ต้องอธิบายว่า array ของเราเนี่ยก็คือประเภทของข้อมูลที่สามารถเก็บข้อมูลประเภทเดียวกันแบบเป็นลำดับได้ ซึ่งวันนี้ก็ทำการหนูทำการเขียน <coughs> โจทย์มาอันนึงก่อน หนูบอกว่าสกอร์ของหนูเนี่ยมี สี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด สามสิบสี่ สิบเก้า หกสิบ ยี่สิบสาม เราสั่ง print score เมื่อเราสั่ง print score ก็แสดงว่าเราปริ้นก็คือเราปริ้นพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็ปริ้นออกมาได้เท่านี้เหมือนกันเป๊ะ ทีนี้เราบอกว่า score us ก็คือ <coughs> ก็คือเอาตัวที่อยู่หลังสุดนำมาเขียนหน้าสุดค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม หกสิบ สิบเก้า สามสิบสี่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็สิบห้า ก็จะได้ตามอันนี้นั่นเองค่ะ นี่ขอขอไปค่ะ ก็จะได้อันนี้นั่นเอง นี้ นี้ ทีนี้เรามาดูที่สอง เห็นไหมเรา print score ออกมาแล้ว ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูอีกว่าสกอร์ตอนเนี่ยคือ เรียงลำดับจากน้อยไปมากค่ะ เมื่อเราเรียงแล้วเห็นไหมคะว่าตัวเลขของเรามันยังกระจัดกระจายอยู่เลย ตัวนี้น้อย ตัวนี้มาก นี่น้อย นี่มาก อะไรแบบนี้ค่ะ เรามาทำการเรียงเลขจากน้อยไปมาก ก็จะได้นี่ค่ะ สิบเก้า ยี่สิบสาม สามสิบสี่ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบแปด เนี่ยค่ะ ก็จะได้ทำการ อ๋อ นี่ก็เรียงเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูอีก สกอร์ของเรา คำสั่งนี้ก็คือจาก เอ่อ เอาจากหลังเนี่ยมาหน้าอีก เห็นไหมคะว่าตัวสุดท้ายของเราที่มากที่สุดคือ เจ็ดสิบแปด แล้วก็มาไว้ด้านหน้า เจ็ดสิบแปด หกสิบ สี่สิบห้า อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็จะได้แบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ Turtle เอ่อ Python Turtle เนี่ยคืออะไร มันเป็นโมดูลสำหรับ โมดูลสำหรับ เอ่อ การใช้เริ่มต้นแนะนำการเรียนเขียนโปรแกรมให้กับเด็กค่ะ โดยมีต้นแบบมาจากภาษาโลโก ทีนี้การเขียนโปรแกรมของ Turtle เนี่ยเขียนยังไง อย่างแรกก่อนเราจะเขียนเราจะต้องเขียนอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะสำหรับการเขียน Turtle คือถ้า เอ่อ ไม่มีคำสั่งอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเขียนได้ ฉะนั้นก็จะเขียนนี่ค่ะ ก็ต้องเป็นอันนี้ก็คือสำคัญที่สุด สำคัญมาก สำคัญมากค่ะ ก็จะได้มาเป็นอันนี้ เมื่อเรารันโปรแกรมออกมาจะได้เป็นคำสั่งอันนี้ค่ะ เมื่อถ้าได้เป็นคำสั่งอันนี้แล้วก็แสดงว่าเราพร้อมสำหรับการเขียนโปรแกรม Turtle แล้ว ทีนี้วันนี้หนูทำการเขียนโปรแกรม Turtle มา อันนี้ก็เป็นคำสั่งของหนูที่หนูเขียนออกมานะคะ อันแรกเนี่ยก็คือเป็นการบอกความ speed เวลาเรารันโปรแกรมอะค่ะ ความ speed คืออันนี้ก็แล้วแต่เลยจำแล้วแต่ไม่จะเป็นจะเป็น speed ก็ได้ไม่ speed ก็ได้ แต่วันนี้หนูกำหนดความเร็ว speed ของหนูเท่ากับสองค่ะ ทีนี้เรามาดูที่อัน เราบอกว่า forward อะหนึ่งร้อย แสดงว่า forward ของหนู หนึ่งร้อย ใช่ไหม ก็คือไปตรงเนี่ย หนึ่งร้อย ยาว หนึ่งร้อย แล้วก็ right เก้าสิบ องศา ก็คือเลี้ยวซ้ายก็คือมาทางนี้ใช่ไหมคะ เก้าสิบ องศา ก็ตรงมาอีก สองร้อย อ่ะ ตรงมาอีก สองร้อย เลี้ยวซ้ายอีกก็ไปทางนี้ เก้าสิบ ก็ไปอีก หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ ไปอีก หนึ่งร้อย ก็เลี้ยวซ้ายอีก เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ ตรงไปอีก สองร้อย ตรงไปอีก สองร้อย เห็นไหมคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เก้าสิบ ก็ประจบกันตรงนี้พอดี รูปของเราก็น่าจะได้ประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ขออภัยที่หนูวาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็พอเรารันโปรแกรมออกมาได้แล้ว ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปทางซ้ายใช่ไหมอ่ะ ก็ไปหนึ่งร้อย มีการเลี้ยวซ้ายอีกก็เป็นอะไรไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการรันโปรแกรมของ Turtle นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่หนูยกมา สอง อันในวันนี้คือฟังก์ชันที่ไม่รับค่า แต่มีการส่งค่ากลับ กับฟังก์ชันที่ไม่รับค่าและไม่ส่งค่ากลับค่ะ ก็ขออภัยที่รูปไม่ชัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เอามาจากคอมค่ะ ส่วนอันก่อนหน้านี้เอามาจาก iPad ก็เลยชัด อันนี้ทำจากในคอมนะคะ เรามาดู เราบอกว่าฟังก์ชัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่รับค่าค่ะ อันนี้หนูกำหนดให้มันทำหน้าที่หาปริมาตรลูกบาศก์หน่วย เราก็มาทำการดูกันค่ะ ใส่ div ใส่ อันนี้ก็จะใส่เป็นปริมาตรลูกบาศก์นะคะกำหนดให้ s ของเรา int input ป้อนความยาวด้าน ใช้คำสั่ง return ไป ก็คือหาปริมาตรลูกบาศก์ก็คือเป็นด้านคูณด้านคูณด้านใช่ไหมคะ ก็กำหนดให้เป็น s คูณ s แล้วก็คูณ s ค่ะ จากนั้นก็มีการใช้ คิว บี เท่ากับปริมาตรของลูกบาศก์นะคะ อันนี้ คิว บี ก็จะเป็น <coughs> ปริมาตรลูกบาศก์ที่มีค่าเออเป็นนะคะ ทีนี้เราก็ทำการเขียนคำสั่ง print ปริมาตรลูกบาศก์ที่มีค่าเท่ากับ คิว บี ลูกบาศก์หน่วย print ปริมาตรลูกบาศก์ที่มีค่าเท่ากับ ซี แอล เอ คิว บี นะคะ L ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราป้อนความยาวด้านของเราเท่ากับ ห้า หน่วย เราก็ป้อนใส่ใน s ใช่ไหมคะ มาดูใน return เอาไปแทนใน s ห้าคูณห้า แล้วก็คูณห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้าคูณห้า ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสดงว่าปริมาตรลูกบาศก์ของเราก็จะมีเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์หน่วยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราป้อนความยาวด้านของเราไปเป็น สิบ อีกล่ะ ก็ป้อนไปเป็น สิบ ก็แน่นอนค่ะว่าเท่าตามสูตรเดิมก็เป็น สิบ คูณด้วย สิบ แล้วก็คูณด้วย สิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน ค่ะ แสดงว่าปริมาตรลูกบาศก์ของเราก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์นั่นเอง ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันที่ไม่รับค่าและไม่ส่งค่ากลับ เรามาดูกัน อันนี้ก็หนูก็ทำการเขียนคำสั่งมาอันนึงนะคะ ก็ใช้เลยว่า div line print สัญลักษณ์อันนี้ออกมานะคะ มี line แล้วก็ให้ปริ้นคำว่าสุราษฎร์ธานี แล้วก็ให้ print line line ของเราก็คืออันนี้นะคะ ก็แสดงที่ได้ออกมาก็คือเป็น line print คำว่าสุราษฎร์ธานีออกมา แล้วก็ line ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ก็จัดทำโดยนางสาว Nitchanan Sattayakom ชั้นม สี่ทับสอง เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการสอนแล้วก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ